ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Desert นะฮะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเราก็จะ มาดูสิ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในเกมนี้ได้ไม่นานนั่นก็คือ เอ่อเขตหิมะนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยค่อนข้างนานแล้วก็คือโอดิลิทา สำหรับเรื่องของการ trade run ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำกล่องไม้หนามนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มมาเนี่ยไม่ได้มีแค่กล่องไม้หนามนะ ก็จะมีกล่องไม้ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกล่องไม้หิมะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาให้ดู อ่ะเฮียพิมพ์ผิด ไม้หิมะ นี่กล่องไม้หิมะเนี่ยเราใช้ไม้อัดต้นชีด้าหิมะ แล้วก็ไม้อัดต้นสนแผง แล้วก็ผงหินดำอีกหนึ่งอัน แต่ว่ากล่องไม้หิมะเนี่ยมันจะต่างกับกล่องกิ่งไม้หนามอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่า ต้นสนแผงเนี่ยมันมีโหนดขุดแค่อันเดียวใช่ไหมโหนดโหนดตัดไม้โหนดตัดไม้ แล้วก็ไม้หิมะเนี่ย มีโหนดขุดสองอัน ก็คือรวมเป็นสามแต่ถ้าเกิดเป็นกล่องของกิ่งไม้หนาม ของกิ่งไม้หนามเนี่ยเขาจะมี สองโหนดนะครับ แล้วก็ต้นชีด้าหิมะเนี่ยก็จะมีสองโหนดเช่นกัน ก็คืออันเดียวกันกับ ตัวที่ทำกล่องกล่องไม้หิมะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นไม้หนามแทน เพราะว่าโหนดมีสองอัน มันก็จะขุดได้ดีกว่า สำหรับโหนดเนี่ยก็จะต่อจากเมืองโอดาเซียนะครับ ต่อไปที่ภูเขาที่ถูกเลือน ภูผาที่ถูกลบเลือน แล้วก็หุบเขาโอลุน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งบาฮิต หลุมศพที่จมอยู่กับความคิด แล้วก็มาที่ป่ากิ่งไม้หนาม ตอนที่เราคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะซูมเข้ามาอย่างนี้ ถ้าเกิดคนที่ ไม่ได้เลื่อนเลื่อนเมาส์ออกมาดูไกลๆอ่ะ จะไม่เห็นว่ามันมีตัวโหนดโค่นไม้ ซึ่งผมก็เป็นเหมือนกัน ทุกคนก็อาจจะได้เห็นในคลิป Black Star Project นะครับของ อี พี สาม ที่เป็นชื่อเจ้าแม่ quest อ่ะ ไอ้นั้นน่ะก็คือตอนแรกกับผมหาไม่เจอ ผมก็เลยไปทำ quest ก่อน แต่ว่าทุกคนจะยังไม่ได้เห็นตอนนี้แหละครับ เพราะว่าคลิปยังตัดไม่เสร็จ เดี๋ยวคลิปนี้จะลงไปก่อน อีกอันนึงก็จะเป็นทางแคบคมมีด ตัวนี้เนี่ยจะต่อจากโอดาเซียเลยก็คือแค่อันเดียว โดยคะแนนสมทบที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้ สิบแปด คะแนนนะครับ ก็คือต่อจากทางแคบคมมีด อันนี้ก็คือรวมโค่นไม้แล้วนะ แล้วก็ป่ากิ่งไม้หนาม แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะขุดอย่างอื่นเพิ่มเนี่ยเราก็สามารถลงได้ อันนี้ก็จะมีก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์แล้วก็ร่องรอยการต่อสู้ ส่วนหุบเขาโอรุนก็จะมี แร่นิกเกิลกับมิทริลแล้วก็ ผงแห่งความมืดครับ ถ้าเกิดใครที่ทำ quest เอ่อโอดาเซีย เอ้ย quest โอดิลิทาดิ ทำมา เสร็จโอดิลิทาหนึ่งมั้ง มันจะมีบางมันจะมีอยู่ quest หนึ่งอะที่ ให้ใบขยายช่องคนงานมาแล้วก็ คลังเก็บของ อันนี้ก็คือขุด ครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นคนแคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนงานมนุษย์เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ on บ่อยๆ เออไม่ใช่ on บ่อยๆ on นานๆ ก็เป็นคนงานมนุษย์ก็ดี แต่ว่าถ้าเกิด on ทีแบบ สองสาม ชั่วโมงเงี้ยเราก็เป็นคนงานแคะดีกว่า ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ทำกล่องไม้หนาม ก็ เนี่ยครับดูจากราคา ราคากล่องละ หนึ่งแสนห้าร้อยเจ็ดสิบห้า silver ครับ ราคาต้นทุน คือได้สิบกล่องก็ล้านหนึ่งแล้วครับ อันนี้คือยังไม่รวม buff ทะเลทรายที่ส่งไปบาเลนเซีย แล้วก็ค่าความชำนาญอีก แต่ก็จะมี node ที่ผมยังไม่ได้ต่อก็คือ เอ่อ ป่าแสงดาวอยู่ไหนวะ นี่ไงป่าแสงดาวสีเพลิงมรกต แล้วก็อีกอันก็จะเป็นลังโนแห่งสายลม เออเดี๋ยวผมต่อ node ให้ดูเลยก็ได้
You can keep more goods if you get a house in town and use it for storage.
เอามาสองอันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปแลกเอาคะแนนสมทบ
Do you need potatoes for cooking?
สนทนาคืนรั้ว โอเค
Have you met my husband?
มาเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้สองแล้วก็อันนี้สามอ่าลง แล้วก็อันนี้อีกสอง ก็คือสอง สาม สอง สอง ถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้เจ็ดนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกสอง อันนี้อีกหนึ่ง ใช้ทั้งหมดสิบห้าคะแนนนะครับ ในการต่อโหนดตัดไม้ จากหมู่บ้าน L ไปที่ป่าแสงดาวสีเพลิงมรกตแล้วก็ลังโนแห่งสายลม มาเดี๋ยวผมจะเอาตัวไปสุ่มคนงานเล่นที่นู่นดีกว่า คอนเทนต์ คอนเทนต์ เอามาแป๊บ โอ้โหเชี่ยมาโคตร มาโคตรกาก ไม่เป็นไรเราม้าดีม้าไม่ดีมันก็ถึงเหมือนกัน ไป นี่ใส่ม้าโลเกียด้วย นั่นแหละครับก็คือ เจอกันอีกทีที่หมู่บ้านแอลนะครับ มาครับถึงแล้ว แต่ว่าเพลงเนี่ยอาจจะ เขาเรียกยังไงอะ เพลงมันจะเข้มข้นนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเซิร์ฟ war ฮะ แต่ว่าเราก็จะมาหาคนงานแบบชิวๆกัน อยากได้คนงาน ที่เป็น เอ่อกอบลิน เฮ้ย จ้างไว้ก่อนแล้วกัน
They wear unbreakable shackles.
ชิบหายแล้ว เอาไงดีวะ เออ ทำไมผมไม่แลกมาให้หมดวะ ผมลืม กลับไปแลกก่อน ไอ้เหี้ยเซิร์ฟบอลด้วยจะโดนตีตายปะวะ
A few moments later.
ไป
They wear unbreakable.
ไปหางานใหม่นะ
It's also my job to care for these people filled with sorrow.
พ่อ นี่มาละ จ้าง silver ไม่พอ
They wear.
เฮ้ย ลืมไอ้เหี้ย
If we don't save the.
ลืมจอง
If we don't, we need to eradicate the fear that still lives within them.
โอ้โหท้อเลย คนงานยักษ์ไม่เอา คนงานกอบลิน จ้าง เฮ้ย กำลังจะหมดแล้วนะ ได้คนงานมนุษย์ว่ะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มียากำลังไหมตอนนี้ต้องการยากำลัง จะใช้สักเท่าไหร่กันเชียววะ นี่ไง
We need to eradicate. It's also my job to care for these people.
แล้วก็เดี๋ยวดูจำไว้นะครับ กำลังเรามีห้าสิบสี่ ถ้าเกิดเราต่อ กำลังจะเหลือเท่าไหร่ สี่สิบสี่ โอเค เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำการผลิตกล่องกิ่งไม้หนามได้แล้ว แต่ว่าเราก็จะต้องรอเหมือนกัน นี่อ้อแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมีกิจกรรมม้าอยู่นะครับ บวกค่าประสบการณ์พาหนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าประสบการณ์ฝึกสัตว์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าประสบการณ์พาหนะเนี่ยก็คือเราวิ่งม้าแล้วม้าเวลขึ้นไวขึ้น ส่วนค่าประสบการณ์ฝึกสัตว์เนี่ยเวลาที่ม้า level up อ่ะ เราจะได้ค่าฝึกสัตว์เยอะขึ้น โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเรื่องของกล่องกิ่งไม้หนามในวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวไปวิ่งม้าก่อน สวัสดีครับ